ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่สามเดือนที่เก้า ในหัวข้อเรื่อง จงวางเดิมพันชีวิตของคุณไว้บนพระคำ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง ในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า พี่น้องขา คำพูดนั้นเปี่ยมไปด้วยฤทธิ์อำนาจ แต่พระคำของพระเจ้านั้นเปี่ยมไปด้วยฤทธิ์อำนาจทั้งหมด พระคำได้สร้างทุกสิ่งขึ้นมา พระคำของพระเจ้าคือพระเจ้า พระเจ้าทรงสำแดงพระองค์เองในและผ่านทางพระคำ พระคำของพระเจ้าคือชีวิต พระคำของพระเจ้าเป็นความสว่าง พระคำของพระเจ้าเป็นความจริง พระคำมีชีวิตและดำรงอยู่เป็นนิจ หนึ่ง เปโตรบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสาม ฮีบรูบทที่สี่ข้อที่สิบสองกล่าวว่า เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิตและทรงพลานุภาพอยู่เสมอ และคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ ข้อที่สิบสามกล่าวว่า ไม่มีสิ่งทรงสร้างใดถูกซ่อนไว้จากพระองค์ แต่ตรงกันข้ามทุกสิ่งก็ปรากฏแจ้งต่อพระเนตรของพระองค์ ผู้ซึ่งเราจะต้องถวายรายงานด้วย คุณลักษณะเหล่านี้ของพระคำคือคุณลักษณะของพระเจ้า ดังนั้นเมื่อคุณวางเดิมพันชีวิตของคุณบนพระคำ คุณก็กำลังวางเดิมพันชีวิตของคุณไว้บนพระเจ้า และพระองค์ไม่เคยล้มเหลว พระคัมภีร์บรรยายถึงความไม่ผิดพลาด และความเปลี่ยนแปลงไม่ได้ของพระคำของพระเจ้าว่า ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงประสงค์จะแสดงให้บรรดาผู้ที่ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้เป็นมรดกรู้แน่ยิ่งขึ้นว่า พระดำริของพระองค์จะไม่เปลี่ยนแปลง พระองค์จึงได้ทรงยืนยันพระสัญญานั้นด้วยคำสาบาน เพื่อว่าโดยพระสัญญาและคำสาบานที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะพระเจ้าตรัสมุสาไม่ได้ เราผู้ที่หนีไปยึดความหวังซึ่งมีอยู่ตรงหน้าจะได้รับการชูใจอย่างมากมาย ฮีบรูบทที่หกข้อที่สิบเจ็ดถึงสิบแปด คุณสามารถเห็นไหมว่าทำไมคุณจึงควรให้ความคิดของคุณจดจ่ออยู่ที่พระคำของพระเจ้าอยู่เสมอ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์จะทรงพิทักษ์ผู้ที่ความคิดจดจ่ออยู่กับพระองค์ไว้ในสันติสุขที่สมบูรณ์ สันติสุขในความเจริญรุ่งเรือง อิสยาห์บทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ สาม คุณจดจ่ออยู่กับพระองค์ผ่านทางการใคร่ครวญ จงให้เวลาและความสนใจแก่พระคำ จงวางความสนใจสูงสุดไว้บนพระคำ จงตั้งใจกล่าวยืนยันพระคำ โดยไม่คำนึงถึงการท้าทายที่คุณเผชิญอยู่ และพระวิญญาณจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเพื่อคุณ สาธุการแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ สาธุการแด่พระบิดา ขอบพระคุณสำหรับฤทธิ์อำนาจแห่งพระคำของพระองค์ ในชีวิตของข้าพระองค์ พระคำของพระองค์คือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ใคร่ครวญพระคำในวันนี้ ข้าพระองค์ไม่เพียงแต่ได้รับการนำทางเท่านั้น แต่ยังผลิตชีวิต แสงสว่าง สุขภาพ ความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า การพัฒนา และพระพรและพระสิริที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของข้าพระองค์ด้วย ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่อย่างมีชัยชนะในวันนี้ เพราะว่าข้าพระองค์ดำเนินชีวิตโดยความเชื่อ ในพระคำนิรันดร์ของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า คำพูดนั้นเปี่ยมไปด้วยฤทธิ์อำนาจ แต่พระคำของพระเจ้านั้นเปี่ยมไปด้วยฤทธิ์อำนาจทั้งหมด พระคำได้สร้างทุกสิ่งขึ้นมา พระคำของพระเจ้าคือพระเจ้า ดังนั้นจงให้เวลาและความสนใจแก่พระคำ จงวางความสนใจสูงสุดไว้บนพระคำของพระเจ้า จงตั้งใจกล่าวยืนยันพระคำ โดยไม่คำนึงถึงการท้าทายที่คุณเผชิญอยู่ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเพื่อคุณค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์